ช่วงนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้กำกับใจแคบ หรือทีมงานที่หลงไหลภาพยนตร์ตัวเองจนเกินไป ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจก่อนเสพงานภาพยนตร์
I'm cold. Would you let me stay here for tonight? I know who you are. You're Jean Valjean.
การันตีสัปดาห์นี้ไม่พลาดกับกระแสภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่กวาดรางวัลมาหลายเวที อย่าง Les Miserables ภาพยนตร์เพลงเรื่องราวที่ดัดแปลงจากละครเวทีอันโด่งดังที่ผ่านสายตาผู้ชมมาแล้วกว่า หกสิบ ล้านคนทั่วโลก ผลงานของผู้กำกับรางวัลออสการ์ทอม ฮูเปอร์จาก The King's Speech ที่ไม่ใช่แค่ผู้กำกับที่เกรด A แต่ยังขนทัพนักแสดงแถวหน้าทั้งฮิวจ์แจ็คแมน รัสเซลโครว์ แอนแฮทเวย์ และเอ็ดดี้เรดเมน ภาพยนตร์เรื่องนี้จะน่าสนใจแค่ไหนในสายตาของทีมการันตี ไปติดตามกันเลยค่ะ
Where is your child?
No life has killed.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงการันตีนะครับ
สวัสดีครับ เออ สวัสดีครับคุณพี่
จะได้สุภาพเรียบร้อย วันนี้เราจะมาการันตีภาพยนตร์เรื่องถามว่าเนี่ย
Les Miserables
อะไรนะ
Les Miserables
ดัมมี่สลาฟโอ้สบายเลยอย่างเงี้ยเขาขาเลย
โอ๊ย
เออเออเล่นด้วยกันไปไปพร้อมๆกันนี้กันหนุกเลยนะ ภาษาไทยหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าเหยื่ออาธรรม
อะไรนะ
เหยื่ออาธรรม
เหยื่อ
เหยื่ออาธรรมโอ้ชื่อเรื่องก็แปลกๆงงๆไงไม่รู้มัน
เฮ้ยมันเป็นวรรณกรรมคลาสสิก
ล่ะ
อืม
โอ้พี่กลัวดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
ฮูโก้อะไรวะสักอย่างวิกเตอร์อูโก้วิกเตอร์อูโก้ฝรั่งเศสหนึ่งพันแปดหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบกว่ากว่าปลายๆเขียนเป็นหนังสือหนังสือมีแปลไทยด้วยนะแปลปีประมาณปีสามสามหนาขนาดนี้ห้าเล่มจบ
หนังดูยากไหมจะดูยาก
พี่อ่านไหม โอเค
เออ
น้ำลายยืดเลย
ถามไม่ได้ด้วย
เคยเคยมีใครพอจะเคยได้ยินบ้างไหมเหยื่ออาธรรมเนี่ย Les Miserables แล้วเอา Les Miserables
เหยื่ออาธรรมนี่เคยได้ยินก็คือคืนบาปพรหมพิรามของไทย
ไปพ้นพ้นหน้าไป
อ่ะพี่บอกเลย
เอ๊ะโอ้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นพูดยากกลัวจะดูยากไหมอย่างนั้น
อ้นน่ะกลัวดูยาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องมันดูดูซับซ้อน และดูภาพตัวอย่างเนี่ย กลัวว่ามันจะหดหู่
ใช่เรื่องมันเป็นแบบแบบยุคปฏิวัติฝรั่งเศสอะไรเงี้ยโอ้ย
ออกมาแล้วกลัวจะซึมอ่ะ
แบบซ้ายจัดอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อแต่ว่าถ้ามีเรื่องการเมืองเป็นแบบว่า background เอออ้นว่าสำหรับอ้นน่าสนใจ
อ่าหนังเนี่ยร้องเพลงทั้งเรื่องเลยเป็น musical
อ้าว
น่าสนุกดีนะ เอาไม่ได้ดูเอาไม่ได้ดูตัวอย่างมา
ครับ
แต่น่าสนุกดี เป็นเหมือนละครเวทีป่ะที่แบบ
อ่าเป็นละครเพลงร้องเพลงทั้งเรื่องแล้วเขาอันเนี้ยปกติหนังเพลงเขาทำเนี่ยเขาจะร้องกันในสตูดิโอแต่ไอ้นี่ไม่ใช่เว้ยไอ้นี่ร้องตอนถ่ายเลย
เออถ้าไปร้องไปเราเหมือนมาเราคุยเอ้ยเนี่ยตอนนี้เรามาทำการันตี
ใช่ แล้ว
แล้วตอนนี้เรามาดูเรื่องดัมมี่สลาม
เขาเล่นเปียโนเขามีทีมเล่นเปียโนอยู่เลยแล้วตัวละครก็ร้องไปด้วย
อ๋อเอาละอ๋อมีที่เปียโน อ๋อเอออย่างนี้ดี
นี่ไงดนตรีข้างหลังเนี่ยเหรอ
และไอ้เพลงเนี่ยไม่คุ้นเหรอเพลงเนี่ย
เนี่ยเคยได้ยิน เคยได้ยินอยู่ตามร้านอาหาร
อ๋อเคยได้ยินตอนตอนตอนที่แม่ใส่หูฟัง
โอ้
เราอยู่ในท้องไง ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเลย
ไม่ใช่เพลงไอ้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 เพลงเนี่ยซูซันบอยร้องไอ้ที่คลิปคนดูเยอะๆไอ้
อ่า ว่าไงนะพี่
อ๋อ
พี่ร้องดิ
แค่มี
นี่ได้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 สาระตลอดเลยดาราดาราดาราดังๆเพียบเลยตื่นเต้นป่ะ
เธอ ฮิวแจ็คแมน
อ่า
แอนแฮทเวย์
รัสเซลโคร
ทอมแอนเจอรี่
เอ
เอ
อ
อ
ไปกลับเถอะ
ผู้กำกับไงผู้กำกับทอมฮูเปอร์กำกับ
เอ้ยได้ได้ทอมอยู่ทอมอยู่
เอ่อ
ทอมฮูเปอร์อยู่เออ
King's Speech มาใครใครดู King's Speech มั่ง ชอบไหม
ชอบ
ชอบ
ที่ที่พูดติดอ่างที่ใช่ป่ะเป็นคนติดอ่างใช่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 
จะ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 ใช่ใช่ใช่
ใช่อ๋อเป็นเป็นเป็นผู้กำกับเรื่องนั้นเหรอเฮ้ยอย่างงี้น่าดูอย่างงี้น่าดูจริงจริง
ใช่ครับ เห็นป่ะเห็นป่ะดูดีขึ้นป่ะ
เออเออเออ
เราชอบ
เออ
King King Speech
พอแล้วอ่ะพี่
หนังได้รางวัล Golden Globe เพียบเลย
ครับผม
ครับผู้ดาราประกอบชาย ฮิวจ์แจ็คแมนได้นำนึกประกอบว่านำนำชายดีขึ้นไหม
อ่าแล้วใครประกอบอ่ะ
ประกอบมันลองเรื่องอื่นได้
อ๋อ
ตลกและเพลงหนังได้หนังยอดเยี่ยมด้วยสาขาตลกและ
ครับผม
อุ้ย
เพลง นั้นแล้ว
พี่
เฮ้ยไม่ไม่ถ้าถ้าเป็นผู้กำกับคนนี้ตั้มตั้มว่าเฮ้ยตั้มอยากดูละเรื่องเนี้ยอ่าเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึก
ปิน
หนังได้รางวัลมากๆกลัวว่ามันจะไม่
อยากดูละ
มันไม่มากขนาดนั้นไม่มากขนาดนั้น
เข้าแก๊ป เหรอ
เขาชิง
ครับ
กลัวมันว่ามันจะไม่แมสไม่ได้ดูหนังยากๆดูหนังยากๆไม่ค่อยอิน
อ๋อ กลัวปีนกันไดปีนกันไดดูจริงๆมันถ้ามันยากมันยากตั้งแต่ต้นฉบับนิยายต้นฉบับว่าล่ะอ่ะอ่ะยากไม่ยากต้องลองเสี่ยงดู Les Miserables เหยื่ออธรรมครับ
อ่ะ ครับผม อย่าอมโตกันนะอย่าอมโตกันนะ ก็ดับมีสลาฟไง
มึงก็เล่นมันซ่าๆไง
One day more to revolution, we will nip it in the bud. We'll be ready for these schoolboys. They will wet themselves with blood.
Les Miserables เป็นภาพยนตร์เพลงที่สะท้อนให้เห็นความทุกข์ยากของประชาชนซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมและความเท่าเทียมในสังคม แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นความงดงามของจิตใจมนุษย์อันมีอิทธิพลผลักดันให้มนุษย์นั้นมุ่งมั่นที่จะทำความดีอย่างถึงที่สุดแม้ว่าจะต้องพบกับความยากลำบากก็ตามค่ะกว่า สาม ชั่วโมงกับภาพยนตร์เพลงตลอดทั้งเรื่องนี้จะทำให้ทีมการันตีของเราอิ่มเอมจนต้องเทคะแนนใจให้หรือไม่อีกสักครู่ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนแรกที่พี่จินบอกว่า มันคือเพลงทั้งเรื่อง แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส เราแบบโอ้ตาย ฉันจะรู้เรื่องไหม แต่พอเข้ามาดูแล้วมันรู้สึกแบบฉากแรกก็แบบ เป็นเพลงแบบอารมณ์เหมือนปลุกใจฉันต้องก้มหน้าทำงานต่อไปทำทำทำมันทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยทำให้เรารู้สึกดีไปกับมันมากกว่าที่แบบเป็นหนังปกติทั่วไปชอบการนำเสนอด้วยด้วยการร้องเพลงทั้งเรื่องนี่แหละ มันรู้สึกทำให้เราแบบ เฮ้ยอินอะเรื่องนี้แทบไม่มีช่วงที่ทำให้รู้สึกแบบมันมีความสุขแบบ เต็มร้อยเลยมันทำให้เรารู้สึกแบบว่า กดดันหดหู่เฮ้ยมันแบบ เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอวะโคตรแย่เลยอะเต็มสิบออฟให้แปด เรารู้สึกว่ามันยืดไปนิดนึงอะ
Right, my girl. On your way.
I had a dream my life would be. Help me, please, I have a child. So different from this hell I'm living. So different now from what it seems.
ประทับใจอันดับแรก รู้สึกอิ่มเอมอ่ะจะบอกว่ามันเป็นหนังชีวิตเหรอ มันจะเป็นหนังรักเหรอ คือมันมีหมดเลยอ่ะ หนังตลก อิงประวัติศาสตร์ ดราม่า มีโรแมนติก ตอนดูแรกๆเนี่ย ยอมรับเลยว่ากลัวมาก กลัวว่ามันจะซึม กลัวว่ามันจะน่าเบื่อ เพราะเขาบอกว่า สาม ชั่วโมง กลัวว่าเรื่องมันจะง่วง แต่ปรากฏว่ามันไม่ง่วงเลย หนึ่ง ความที่มันเป็น musical เนี่ย การที่ตัวละครทุกตัวเนี่ยร้องเพลงตลอดทั้งเรื่องเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องแบบเฮ้ยมหัศจรรย์ว่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้น่าเบื่อเลยนะ มีช่วงกลางๆนิดนึงอ่ะที่ช่วงจีบๆกันอ่ะ ช่วงนั้นเนี่ย โอ้รู้สึกว่าเรื่องมันกำลังขึ้นแล้วอ่ะ พอมันมาแวะ แวะเรื่องโรแมนติกอ่ะ มีสะดุดนิดหน่อย แต่โดยรวมโอเคหมดเลย คืออ้นร้องไห้โดยที่ไม่รู้ว่า เฮ้ย จะบอกว่าร้องไห้เพราะอะไรอ่ะ คือรู้ว่ามันมีฉากที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิน แต่ช่วงอินจนกระทั่งจบเรื่องอ่ะ น้ำตาไหลตลอด โดยที่ไม่รู้ว่า เฮ้ย นี่ นี่น้ำตาไหลเพราะอะไรกันแน่ เพราะว่า เรื่องมันกำลังดราม่าหรือว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรารู้สึกเหมือนในหนังเลย คือบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้ว่ามันแบบคนจะกลัวว่าได้รางวัลมาแล้วหนังมันจะดูยาก คือใครกังวลแบบนี้คือลืมไปเลยอ่ะ ยอมจ่ายเงินมาดูอ่ะ อ้นว่ามันคุ้มมาก เต็มสิบอ้นให้สิบค่ะ
Another day, another destiny. Mademoiselle, it's never-ending road to Calvary.
Where's the child, Cosette?
สำหรับหนังเกือบสามชั่วโมงถามว่าเบื่อไหมมีมีบ้างตัวตั้มจังเองเนี่ยดูปุ๊บมันก็มีบ้างบางช่วงที่น่าเบื่อหนังมาทำให้เราแบบ มันมันหมั่นไส้ไอ ไอไอตำรวจได้ตลอดเวลามันก็อยากจะลุ้นต่อว่าเพศของเรานี้จะเป็นยังไงจะจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปในเหตุการณ์แบบนี้คืออย่างผมอะผมต้องพูดเลยว่าไม่ชอบแนว musical อยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้ผมเสียเวลามาดูไหมไม่นะมันมีอะไรแบบสอนเรามาก มากกว่าเพลงอะเอาโอเคมันมันร้องเพลงจริงแต่ว่า ด้วยความสามารถตัวนักแสดงอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบ ลืมเรื่องที่ที่เราไม่ชอบไปอะเราดูแล้วโอเคเรามีความสุขเรา happy กับมันด้วยมันอาจจะมีช่วงที่น่าเบื่อแต่ว่าสำหรับอารมณ์คนไม่ชอบแนวเนี้ย แต่พอมาได้ดูปุ๊บมันรู้สึกกลมกล่อมเต็มสิบผมให้ เก้าคะแนน หักจากตัวผมเองเลยนะคือไม่ชอบแนวนี้จริงๆอ่ะเออแต่ว่าเก้าคะแนนนี่ให้พวก production ให้เนื้อเรื่องให้ ให้นักแสดงไปเลยสักเจ็ดคะแนนเออที่เหลือ ให้พวกเนื้อเรื่องให้อะไรเงี้ยสุดยอดมากฮะเรื่องนี้
ก่อนที่จะมาดูไอ้เหยื่ออธรรมเนี่ยผมว่าหลายคนพอจะมีข้อมูลแล้วแหละว่าทอมฮูเปอร์ทำหนังเพลงผมว่าทุกคนสงสัยเหมือนผมว่าว่ามันร้องเพลงมันร้องเพลงแค่ไหนอ่ะพูดงี้ดีกว่าครับ Les Miserables หนังยาวประมาณเกือบสามชั่วโมงเนี่ยถ้าเอาบทพูดที่เป็น dialogue พูดไม่ใช่เพลงนะเอามาต่อกันเนี่ยได้ไม่เกินแผ่นเดียวอ่ะถ้าเป็นภาษาละครเวทีเขาเรียกว่า sung through musical อ่ะคือคือกูร้องทุกประโยคอ่ะถ้าใครแบบว่าจะมาดูเนี่ยมันต้อง ปรับความเคยชินจากการดูหนังปกติ เยอะพอสมควรถ้าคุณทำแบบเข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่ได้ น่าจะคล้อยตามหนังยากความเป็นละครเวทีมันเยอะมากนะผมว่าศาสตร์ในการนำเสนอเรื่องภาพในเรื่องการ เขาเรียกการแสดงออกของตัวละครซีนที่จับตัวตัวเดี่ยวอะไรเงี้ยมันเอียงไปทางละครเวทีอ่ะที่ ไม่ได้ใส่ใจกับบรรยากาศแวดล้อมซึ่งมัน production มันก็ใหญ่โตอลังการนะแต่ว่า ตัวหนังมันไม่ได้ใส่ใจกับบรรยากาศแวดล้อมมากอ่ะมันโคตรโฟกัสอยู่ที่นักแสดงเลย แล้วโอ้แต่ละแต่ละคนก็โอ้ ก็แสดงดีดีเนาะหนังมันอยู่ใน มาตรฐานระดับแบบดีโคตรๆอ่ะจุดดีที่สุดของ ไอ้ Les Miserables สำหรับสำหรับผมอย่างหนึ่งคือ ผมคิดดูดิวิกเตอร์ฮิวโก้เขียนเรื่องเนี่ย หนาขนาดเนี้ย ห้าเล่มอ่ะ ชาตินี้ไม่รู้ได้อ่านหรือเปล่าเหยื่ออธรรมเนี่ยแต่ว่าพอเรามาดูมันอาจจะไม่ครบถ้วนขนาดเท่าที่เขาเขียนมาสองปีแล้วมันออกมาเยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอย่างน้อยๆ เราได้รู้แล้วล่ะตอนเนี้ยว่าเหยื่ออธรรมที่คนเขายกย่องกันเนี่ย ที่วิกเตอร์ฮูโก้เขียนเนี่ยมันเป็นยังไงตัวหนังสามารถถ่ายทอดพลังของงานเขียนได้ค่อนข้างจะเต็มรูปแบบเรื่องจะให้ติเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลย จะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวก็เรื่องไอ้ความเคยชินนี่แหละที่คนพอได้ยินว่าโหร้องเพลงทั้งเรื่องเลยเหรอ คุยกันเป็นเพลงเลยเหรอ แล้วคุณจะถอยไม่กล้ามาดูเนี่ยผมว่าลองเหอะอย่าอย่ากินแต่ฟาสต์ฟู้ดเลย เขาเอาดีๆมาให้กินแล้วกินมั่งไอ้หนังส้นมือส้นตีนร้อยหกสิบยังซื้อมาดูกันได้เลยเนี่ยเรื่องเนี่ย สามร้อยกูยังซื้อเลยอาจจะมีปัญหากับรสนิยมของคนบางคนแค่นั้นจะว่าเกรงบารมีหนังเกรงบารมีผู้กำกับก็เถอะนะสิบเพอะสิบสิบ